สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทิกาวิชัยค่ะ
ดิฉันนางสาว chaimaiporn choompon ค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ลาวัลย์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังยืนอยู่ที่ไร่ในหมู่บ้านกูกาสิง ตำบลกูกาสิง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมสงสัยกันใช่ไหมคะว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูการทำเกษตรแบบผสมผสานค่ะ ดูจากทิวข้างหลังนี้นะคะ เป็นทุ่งนาอันเขียวขจีบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวกันเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าพวกเราตามเข้าไปดูข้างในกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างเชิญ
ค่ะตามมา
ค่ะเชิญ
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในไร่ของกลุ่มเกษตรกรผสมผสานลุ่มน้ำเสียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของไร่กันเลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะเราก็นั่งอยู่กับคุณลุงเจ้าของไร่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณลุงกันเลยค่ะ ลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณลุงช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไร
อ่าชื่อคุณลุงสุริยา แจ้งสนาม อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ค่ะ
อ่า
ทำไมคุณลุงได้มาทำเกษตรผสมผสานคะ
อืม แต่ก่อนนี่อาชีพหลักเว้าง่ายง่ายคือเป็นอาชีพทำนา
ค่ะ
อ่า เฮ็ดนาปีละครั้ง บัดทีนี้มันเกิดภาวะความบ่แน่นอน เพราะว่าบางปีนี่ฝนแล้ง
ค่ะ
อย่างปีที่ผ่านมาก็คือน้ำท่วม มีอาชีพอย่างเดียวคือทำนานี่มันไปบ่รอด เพราะว่าถึงช่วงฤดูหน้าแล้งมานี่เราบ่มีอาชีพอิหยังเสริม ก็เลยต้องหันมาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน เพราะว่าเพื่อลดความเสี่ยงจากอาชีพหลักคืออาชีพทำนาของเรา
ค่ะ พื้นที่ในการทำเกษตรแบบผสมผสานนี่นะคะ
อืมและอีหลีแล้วพื้นที่นี่มีราวราวประมาณหกไร่ที่ใช้ทำเกษตรผสมผสานนี่
มีทั้งหมดกี่ไร่คะ ค่ะ
ก็สิมีแบ่งออกเป็นบ่อปลาสี่บ่อ แล้วก็เนื้อที่สำหรับคันดินสำหรับปลูกพืชผัก นี่ล่ะ แล้วก็มี มีเลี้ยงปลา มีคอกเลี้ยงหมู อ่า กิจกรรมที่เฮ็ดในแปลงเนาะ แล้วก็ปลูกผัก หลักหลัก
ค่ะ แล้วคุณลุงนะคะ เริ่มทำอ่าเนื้อที่แถวบริเวณนี้นะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืม อีหลีแล้วนี่ก่อน ก่อนที่สิมาอันนี้นี่ได้รับการสนับสนุนจากเพิ่นเอิ้นว่าโครงการนำร่อง เมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบหก งบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นของรัฐบาลที่มาส่งเสริม
แล้วตอนแรกคุณลุงเริ่มปลูกอะไรก่อนคะ
หลักหลักอีหลีแล้ว อันดับแรกพอเราขุดสระใหม่ใหม่นี่เราต้อง พออันนี้แล้วเราต้องปลูกพืชพี่เลี้ยง เพิ่นเอิ้นพืชพี่เลี้ยงก็คือพวกต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วยรอบรอบแล้วเราก็จั่งปลูก อ่า ไม้ผลเสริมทีหลัง คำว่าพืชพี่เลี้ยงก็คือให้ร่มเงาสำหรับกันลมกันอิหยังให้สำหรับพืชต้นน้อย
ค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าหมู่บ้านกุกสิงแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วเอ่อเกษตรผสมผสานลุ่มน้ำเสียวแห่งนี้ มีการเรียนรู้สนับสนุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
คือ คือบ้านกูกะสิงเป็นชุมชนท่องเที่ยวเนาะ แล้วสวนแปลงเกษตรนี่ก็เป็นฐานหนึ่งของ ของการเกษตร ก็สิเป็นให้ความรู้ อ่า เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวมาก็สิให้ความรู้เกี่ยวกับ อ่า วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง แบบเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาของในหลวงเรานี่ล่ะ บัดทีนี้เราก็สิเว้าประวัติสู่เพิ่นฟังแล้วก็เว้าวิธีการปลูก มีกิจกรรมอิหยังให้นักท่องเที่ยว แล้วก็ลางเทื่อเพิ่นก็สิมาเฮ็ดกับข้าว เก็บผักอยู่ในแปลงนี่ เราเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นี่เลย
ทำสดๆเลยใช่ไหมคะ
แม่นแม่นสดสดเลย แล้วก็สิมีพวกนักศึกษา อ่า เมื่อก่อนนี่ก็สิมีจาก จากร้อยเอ็ดก็มาศึกษาเกี่ยวกับ อ่า การทำเกษตร มาเว้าให้นักศึกษาฟังว่าเริ่มต้นเราเฮ็ดมาจั่งใด บัดสุดท้ายแล้วพอปลูกได้แล้วเราไปขายไส
อืมค่ะ
เว้าเรื่องตลาด เว้าเรื่องอันนี้ให้เพิ่นฟังนำ
แล้วได้ใช้สารเคมีในการ
อืม
ใช้ไหมคะ
สารเคมีนี่คืออยู่ในแปลงนี่บอกตามตรงเลยว่าเป็นแปลงแบบเกษตรอินทรีย์ เฉพาะในแปลงที่เราปลูกผักนี่ว่าซั่นเถาะ คือเกษตรอินทรีย์นี่มันสิบ่ ตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตจนมาฮอดเก็บเกี่ยวนี่สิบ่มีสารเคมีเข้ามายุ่งเกี่ยวเลย แล้วจั่งปุ๋ยนี่ก็สิใช้พวก อ่า มูลสัตว์เป็นหลัก
เน้นชีวภาพใช่ไหมคะ
จั่ง แม่นแม่นจั่งอยู่แปลงนี่ก็สิมีเลี้ยงหมูเนาะ แล้วก็เลี้ยงวัวนำ บัดทีนี้ถ้าบ่พอก็สิมีการซื้อขี้ไก่เพิ่มเติมนำ
ค่ะ
สำหรับปุ๋ยที่ใช้ บัดทีนี้ก็สิมีการเฮ็ดน้ำหมักเข้ามา เข้ามาเสริมนำ น้ำหมักก็สิมีหมักหอยเชอรี่ หมักเศษอาหาร แล้วก็สิเป็นหมัก อืม น่องหมูจั่งซี้เคยได้ยินบ่ อ่า เอามาใช้ในกิจกรรมในแปลงนำ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนเลยนะคะว่าในไร่ของคุณลุงนี้ปลูกอะไรบ้างค่ะ
ไป
ตกมากเลย
เข้ากับบรรยากาศได้
เข้าฤดูฝนเนาะ
feel
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มทางตั้งแต่เริ่มเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าคุณลุงนี่ ได้ปลูกพืชผักไว้หลายชนิดเลยนะคะ ค่ะ
หลักๆแล้วเขาสิเน้นเป็นปลูกพืชตามฤดูกาลถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยมันสิมันสิปลูกยาก เพราะว่าช่วงนี้คือแปลงนี่สิบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังคืออาศัยกินทุนเก่าคือปลูกไว้ที่เหลือคือเอาไว้แบบเก่าเพราะว่าหลังจากปลายฝนต้นหนาวเขาสิเริ่มไถไถพรวนดินบัดทีนี้ก็สิเริ่มเริ่มปลูกต่อกันต่อคือคือหมู่ที่เห็นนี่คือเป็นต้นเก่าบ่ทันได้ทำการปลูกใหม่อะเนาะ คือการการเฮ็ดสวนนี่ฤดูฝนนี่เป็นฤดูที่ปลูกยากที่สุด
แล้วพืชในไร่ของคุณลุงนี่ปลูกประมาณกี่ชนิดคะ
โอ้ละละอ่าถ้านับเบิ่งช่วงที่ปลูกหลายๆเนาะประมาณสิบหก สิบหกถึงยี่สิบชนิด
ส่วนมากนี่เป็นพืชสวนครัวหมดเลยเหรอคะหรือว่าเป็นไม้ยืนต้น
แม่น อ่าอันนี้เป็นพืชสวนครัวเป็นหลัก แล้วก็พวกไม้ยืนต้นไม้ผลนี่ก็สิมีบ่หลาย อยู่นี่ก็สิมีไม้ไส้สอยก็สิเป็นพวกปลูกต้นไม้ยางไม้หยังไว้แล้วก็สิมีไม้ไผ่นำ แล้วก็สิมีพืชผักนี่ล่ะเป็นหลัก
ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
วันนี้เราจะมาดูเพื่อนค่ะ วันนี้จะมาดูเพื่อนกันนะคะ เพื่อนด้วย
คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุด
ตัวนี้เป็นหมูแม่พันธุ์
ที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดี
แล้วคุณลุงมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงหมูประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า อันนี้แม่พันธุ์เขาอ่อนนี่เองเขาผลิตเองเขาบ่ต้องซื้อเพิ่น แล้วลูกนี่เขาก็ถ้าเขาบ่อยากเขาบ่อยากขุนเขาก็ขายขายไทบ้านไปเลี้ยง นี่รุ่นนึงอ่ะประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัว ต่อรุ่น แม่พันธุ์ตัวเดียวนี่คุ้มแล้ว
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนาโนซื้อนาโนเออ
นาโน โอ้โห ชื่อไฮโซมาก
ก็ก็สิซื้อนาโนนี่ คือมื้อที่มื้อที่เพิ่นออกนี่มันถึงมื้อประชุมปุ๋ยนาโนพอดีก็เลยใส่ชื่อ
โอ้โห
ซื้อนาโน นี่ล่ะ อันนี้หมูอ่าได้ประมาณเดือนกว่านี่มันมันคลอดวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ค่ะยี่สิบหกกรกฎาคม
แม่น ยี่สิบแปด อ่าสิงหาเนี่ยมันก็ได้มันก็ได้เดือนหนึ่งแต่ที่นี่ก็เอาออกอันนี้คือเอาคัดออกจากแม่มันคั้นมาแล้ว
ค่ะ
ไป
ถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย
ตัวนี้ตัวนี้เป็นคอกสำหรับเก็บปุ๋ย ตัวนี้เป็นฝุ่นนั่นฝุ่นขี้ไก่ที่ซื้อมามาสมกับฝุ่นฝุ่นคอกที่เขามี ก็จะใส่เพราะว่า มันมันค่อนข้างใหญ่เนาะมันมันได้ใส่หลาย
ค่ะ อืม
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นหน่อไม้ ไผ่ อันนี้เพื่อน อันนี้เพิ่นเอิ้นไผ่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยง
นี่คือไผ่เลี้ยงนะคะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นไผ่ตรงหรือไผ่หวาน
หน่อไม้ใหญ่มาก
อ่า มันถ้าถ้าครอบครัวหนึ่งนี่ปลูกต้นกอเดียวพอ ครอบครัวสี่ห้าคนนี่
จำจำหน่ายด้วยหรือเปล่า
สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลยใช่ไหม
แม่นจำหน่ายอันนี้เอาไปขายตลาดนัดในชุมชนเราแต่ว่าสำหรับครอบครัวที่ บ่เฮ็ดเป็นสวนขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าอยากอยากปลูกไผ่คือปลูกกอเดียวพอเหลือกิน ตัวนี้เป็นแปลงแปลงข้าวแปลงอันทดลอง ของของศูนย์วิจัยข้าวเพิ่นเพิ่นมาขอใช้แปลงทดลอง
เป็น เป็นข้าวพันธุ์ไหนคะ
เป็นเป็นข้าวเป็นข้าว นาปีเรานี่ล่ะเป็นข้าว เป็นข้าวอั่น อ่าเพิ่นเอิ้นข้าวข้าวระยะปานกลางก็สิเป็นข้าวมะลิร้อยห้า แต่ว่าข้าว
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นข้าวดอเรานั่นแหมเป็นข้าวกขสิบห้ามันเพิ่นใช้แปลงพัฒนาพันธุ์ หมายถึงว่าถ้าเพิ่นได้พันธุ์ปรับเพิ่นเพิ่นสิปรับปรุงพันธุ์น่ะนะถ้าพันธุ์มันนิ่งแล้วเพิ่นก็จั่งสิ อ่า ขยายมาให้เกษตรกรปลูก ตัวนี้
เรียกว่าเป็นแปลงจำลองทฤษฎีก่อนใช่ไหม
ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ แม่นเป็นแปลงทดลองแม่นครับ
คะ
เดี๋ยวสิมีพันธุ์แปลงแปลงข้าวพันธุ์พื้นบ้านอยู่หั้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ค่ะ
เข้าใจบ่คำว่าข้าวพันธุ์พื้นบ้านเป็นใด แปลงที่เห็นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นเป็นแปลงอนุรักษ์พันธุกรรมข้าวพื้นบ้านคำว่าข้าวพื้นบ้านนี่คือเป็นพันธุ์ที่ อ่าสืบทอดมาจากบรรพบุรุษจากพ่อจากแม่แต่ก่อนนี่มันสิบ่มีข้าวมะลิร้อยห้ากขหกเด้แต่ก่อนพ่อแม่เราบรรพบุรุษเก่าแต่ปู่แต่ย่าเพิ่นสิปลูกข้าวพวกนี้อยู่นี่มันสิมีข้าวสิบเอ็ดสายพันธุ์ ข้าวเหนียวนี่แปดสายพันธุ์แล้วข้าวเจ้าอยู่สามสายพันธุ์ ข้าวเหนียวก็สิมีข้าวสันป่าตอง ข้าวหอมนางนวล ข้าว ข้าวเล้าแตก ข้าว อืมอิหยังแหน่ล่ะ ข้าวเล้าแตกข้าวสันป่าตองข้าวหอมนางนวล นี่ล่ะ <laughs> จำจำบ่ได้หมดแต่ว่าข้าวเจ้านี่มีอยู่สามสายพันธุ์ก็สิมีมะลิเก่าดั้งเดิม
ค่ะ
แล้วก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็มะลิแดงที่ปลูกไว้นี่
ค่ะ
แล้วเราก็แปลงนี้ก็สิอ่าให้สมาชิกอยู่ในชุมชนเรานี่ล่ะประมาณสิบเอ็ดครอบครัว มาเฮ็ดร่วมกัน มาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันกิจกรรมที่เฮ็ดก็สิมีเริ่มตั้งแต่แจะแจะข้าว คือเราสิเก็บไว้ข้าวเราสิเรียกเอาฮวงหนึ่งฮวงหนึ่งแล้วมาแจะข้าวกล้องเคยเห็นบ่แจะแล้วก็สิเอาข้าวกล้องมาเพาะ เพาะพอเพาะมันเกิดแล้วเราก็สิเอามาดำต้นเดียว นี่ล่ะอันดำต้นเดียวเด้นี่ที่เห็นนี่
นี่คือมันแตกกอออกมา
มันแตกกอ
ค่ะ
นี่ดำต้นเดียว คือเป็นหยังจึงดำต้นเดียวคือว่า อ่าดำต้นเดียวเราก็ดำเป็นแถวถ้าถ้าสมมติว่ามีข้าวพันธุ์อื่นมาแจมที่มันอยู่นอกแถวก็คือบ่แม่น คือคือเราอยากเบิ่งลักษณะมันมันเถาะแล้วการที่ดำต้นเดียวนี่เราสิรู้ว่าเราดำต้นเดียวนี่มันสิแตกกอส่ำใด อ่านี่ล่ะ ข้าวอยู่นี่สิบเอ็ดสายพันธุ์ ช่วยกันอนุรักษ์
แล้วข้างหลังเรานี่คืออะไรคะ
อันนี้มันบ่อปลา
เดี๋ยวโอ้ต้องเว้าก่อน
หลักๆแล้วบ่อนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายเนาะหนึ่ง
ได้ยินว่าคุณลุง
ใช้สำหรับเก็บกักน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร มาใช้รด รดพืชผักเรานี่ล่ะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราใช้สำหรับเลี้ยงปลาได้นำ แปลงนี้ก็เป็น เป็นเลี้ยงปลา เลี้ยงปลานิล
ปลานิลอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เออปลานิล แม่นบ่ อีกบ่อหนึ่งก็สิเลี้ยงปลาดุกนี่ล่ะ
อีกบ่อหนึ่ง ลงทุนเยอะไหมคะสำหรับ
ก็ อ่า ขุดสระนี่มันสิมีงบสนับสนุน งบของเจ้าของ แล้วงบจากภาครัฐที่เพิ่นมาช่วย แล้วก็ปลานี่ก็สิได้ซื้อมาอยู่ ซื้อมาเลี้ยงอยู่
ปล่อยปล่อยเลี้ยงในบ่อเนี้ย
แม่น ปล่อยลง แล้วก็ถึงเวลาจับเราก็จั่งจับเข้าไปขายในตลาด
ค่ะเรียกว่าเป็นการอ่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งใช่ไหมคะ
นอกจากเราสิได้กินแล้ว เราก็ยังสามารถขายเป็นรายได้เสริมได้นำ
ค่ะ
บ่แม่นเราสิท่าตั้งแต่ว่าเฮ็ดนาอย่างเดียว ถือว่าเป็นทางเลือกทางรอดของเกษตรกร เป็นแหล่งอาหาร เพิ่นเอิ้นไปหลายหลายก็เอิ้นเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต อืม อยากกินยามใดเราก็มาเอาอยู่ในแปลงเรานี่ล่ะ แล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าเราบ่ได้ใช้สารพิษสารเคมี ถ้าทั่วไปนี่เราไปซื้อในตามท้องตลาดนี่ เราบ่รู้จักเดะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมาให้เรากิน เกษตรกรหรือไทบ้านบางคนก็สิว่า เอาหมู่งามงามนี่ล่ะ เออ แต่ว่าบ่รู้ดอกว่าภายใต้ความสวยความงามนี่มี มีสิ่งที่ อ่า เป็นสารพิษสารเคมีนี่ปลอมปนมานำ อันนี้ก็คือว่าอยากฝากว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปลูกกินเอง เพราะว่ามันสิได้ปลอดภัยกับร่างกายเรา
ค่ะ
อา
นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวง
แต่ว่าปลามันบ่ยังแล้วล่ะ <chuckles>
เพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันและยังสร้างเกษตรแหล่งเกษตรที่นี่นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างดีทีเดียวค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนต้องขอขอบคุณคุณลุงยาเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะในการให้ความรู้ในเรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสานวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนก็ขอขอบคุณคุณลุงยาค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมเป็นคุณ
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักความหมายของคำว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่วาง